Go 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 เอา ภารกิจพื้นที่ปลอดภัยนะ เอาชีวิตรอดนะครับผม สำหรับใครที่ไม่ผ่านเราลองเล่นตามคลิปนี้ดู แล้วคุณก็จะไม่ผ่าน <laughs> ไม่ใช่ นะครับผม เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ ผม
Do you copy?
สูตรนี้
Great, finally.
สูตรนี้ไม่รู้ว่ามันจะผ่านไหม
This is Catherine from the Raven Camp.
นะ โอเคครับผม ตอนเริ่มต้นให้เรามาเก็บ
We have received your distress signal.
เก็บกล่องตรงนี้นะ เสบียง
Rest assured that the Ravens will do all that we can to help you.
เก็บมาให้ หมดเลยนะครับผม แล้วก็มาเก็บไม้ด้านหลัง ด้วย
I'm looking at your satellite coordinates right now, and you appear to be located at...
ไม้กับหิน สำคัญมากแต่ เราจะฟาร์มตลอดไม่ได้นะ
Boy.
เก็บให้ครบทั้งสามอันนะ
Okay,
ครับผม
I need you to listen to me. You are on Auric Island right now.
อ่า ผมขอเก็บก่อน ผมก็ยังไม่ผ่านนะเพราะว่าผมเพิ่ง
Unfortunately, it's no longer the vacationer's paradise it used to be.
ผมผมจำเวลาผิดวันที่ สามนะฮะ
It's become hell on earth since the outbreak happened, with all the pollution and swarms of zombies roaming about.
โอเคครับผม ขุด หินตรงนี้นะ ข้างๆเครื่องบินนะวิ่งขึ้นมา จะมีหินอยู่กองหนึ่งตรงนี้นะฮะ
Take note that at night, a mysterious toxic fog descends on the island
โอ้ยพูดเยอะ จัง แคทเธอรีน
that only starts dissipating at first light.
เงียบ ก่อน ตรงนี้จะมีหินอีกกองหนึ่งนะ ขุดหินไปก่อน
Listen, the Ravens are sending out a rescue team for you.
ยังอีก จะพูดอีก
However, I see that there's a huge storm just off the island.
กูปิด วิทยุดีได้ไหม ไม่ได้นะ โอเคครับ ผมวิ่งขึ้นมา
The soonest we can get there is in three days' time.
ตรงนี้นะ เดี๋ยววิ่งมาถึงตรงนี้มันจะมี cutscene นิดนึงนะให้
For the next three days, you will have to make full use of all the resources you can find and hang in there.
เรามองไปที่กระท่อมนะ
I swear we'll get to you.
โอเค แล้วเราก็มาขุดหินตรงนี้นะครับผม
You found yourself a barn?
แต่กระท่อมตรงนั้นเราจะไป ฟาร์มนะขุดหินไปก่อน
It's great news. That means you at least have a shelter over your head at night.
เดี๋ยวขุดหินข้างหน้า อีกกองหนึ่ง เราก็ craft ลูกธนูสักหกสิบ
The Ravens have performed a preliminary survey of Auric Island, and this is what we know.
ลูกนะฮะ สำหรับใครไม่ พอก็เจ็ด สิบแปดสิบไปเลย ก็ได้นะ
What used to be the town of Dolan is located on the west side of the island, and you should be able to find plenty of supplies there.
สำหรับคนที่เล่นในมือถือผมให้เอาแบบสัก แปดสิบนัด เพราะว่าอะไร เพราะ ว่ามันมันอาจจะยิงยากนิดนึง เข้าใจ เข้าใจ
Even if you have all you need, it should still offer a number of good hiding places.
เนี่ยครับผมลูกธนู ผมจะคราฟสักหกสิบนัดนะฮะ โอเค เราได้ลูกธนูแล้ว เราก็ธนูมา
If you have to move from point to point,
เตรียมเลยก็ได้นะครับผม
try to do it in the daytime.
เดี๋ยววิ่งมาตรง นี้นะครับผม
Well, it's been a while since the disaster happened.
เดี๋ยวจะไปตัด ไม้
Who knows just how toxic that fog still is.
ตัดไม้นิด นึงฝั่งนั้นนะ สักสองต้น ต้นเดียว อ่า สักต้นเดียวนะ ตรงนี้ ตัดไม้ต้นหนึ่งนะฮะ จะมาตัดทีหลังก็ได้นะครับผม ไม่ไม่ซีเรียส โอเค โหมดนี้เล่นยังไง คุณเห็นปนเปื้อนด้านบนไหมครับผม ปนเปื้อนด้านบนก็คือแบบสารกัมมันตภาพรังสีนะ อย่าให้มันถึง อ่า หกสิบห้า ถ้าถึงสักหกสิบห้า แล้วก็ กินแอนติบอดีเลยนะครับผม อ่ะ ยิงพลาดด้วยนะ เข้ามาในบ้านนะครับผม มาหากล่องนะครับผม มันจะมีกล่องซ่อนอยู่ตรงนี้หนึ่งกล่อง ข้างในนี่จะ มีทั้งหมดสี่กล่องนะ
Take whatever supplies you can get.
ครับผม โอเค มีซอมบี้ตามมาฆ่ามัน
Wood, stone, and bandages might not look like much, but they could be crucial for your survival.
สวย อันนี้ก็พูดจัง รำคาญ เด้
Ammo and guns would be nice too if you can find them.
โอเคครับผม เปิดให้หมดนะ มีกล่องข้างบนอีกด้วยนะ ข้างบนน่าจะไม่ผิดจะมีซอมบี้ตัวหนึ่งนะครับผม ถ้ายิงหัวมันจะยิงนัดเดียวตายนะ แต่ถ้ายิงไม่โดนหัวมันจะต้องสองนัด ซึ่งทำให้เราเสียเวลาพอสมควร โอเคครับผม มา มาถึงจุดนี้แล้ว ตามมาเลยนะครับผม เราจะไม่อยู่ตรงนี้นะ เราจะวิ่งออกไป ไปยาวเลยนะครับผม ตรงนี้ก็เอาของขึ้นมาเตรียมนะ สลับช่อง สำหรับคนที่เล่นในคอมนะ สำหรับคนที่เล่นในมือถือจะมีอยู่แค่ช่องเดียวเนาะ
Check out the cart Plant too. You should be able to find the meds they used back in the day to keep their R and D personnel safe.
ไป ครับผมเหลือหนึ่งนาที ครึ่งครับเอ้ยเหลือ สองนาทีวิ่งไปยาวๆเลย นะฮะ จะมาแวะ ฟาร์มหินตรงนี้ก็ได้นะ
The irony, am I right? Just make sure that you use them sparingly. You never know when a spare vial or pill will save your life.
เพราะว่าหินก็สำคัญนะ เอาไว้ครับปืนลูกซองนะ สูตรที่ผมเล่นจะใช้ปืนลูกซองเป็นหลักนะ เราจะไม่ใช้ปืนไอ้นั่นเลยนะ เราจะไม่ใช้ เอ เค แต่ว่าบางคนเขาก็ใช้ เอ เค นะ ไม่ซีเรียสนะครับ ไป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 วิ่งมานะ อย่าให้เห็น อย่าให้ซอมบี้ตัวนี้เห็นแล้วกัน เพราะว่าเราจะเสียเวลามากครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอกินยาอีกสักนิดแล้วกัน ขอเก็บอันนี้ก่อน เก็บอันนี้เสร็จแล้วผมจะกินยาหนึ่งขวดนะครับ โอเค แอนติบอดีหนึ่งขวด อ่ะ ติดอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ กูติดอะไร
Zombies tend to be nocturnal.
เฮล
Taking refuge in a house can help you avoid them.
โอ้ย ออกไม่ได้ มา กลับมาแล้วครับผม กว่าจะวิ่งมาถึง อยู่ดีๆก็ติดบั๊กตรงนี้เฉย บ้าบอที่สุด มาครับผม เอาปืนลูกซองตรงนี้นะ ตรงนี้คือปืนลูกซองนะครับผม แล้วจากนั้นนะครับผมก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับผม อ้าวผมลืมกินยา ผมกินยาก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มที่ข้างบนนะ ไปเลยครับ วิ่งไปเลยครับ เพราะว่าเวลา เวลาตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีนะครับผม เดี๋ยวมันจะ ไม่ทันเนาะ
It's a good idea to search the gas stop for supplies.
แต่เอาจริงๆเราสามารถตัดต้นไม้ได้หนึ่ง ต้นนะ เดี๋ยวผมจะขอตัดสัก
Keep an eye out for zombies.
ต้นหนึ่งแล้วกัน
They're probably ravenous by now.
อ่ะ แล้วต้นนี้แม่งเสือกตัดไม่ได้อีก โอเค ช่างมันแล้วกันนะครับผม เอาแค่นี้พอ ไป
Zombies tend to be nocturnal.
วิ่งฉีกมาทางนี้นะครับ ผม ตามทางมาเลยนะ
Taking refuge in a house can help you avoid them.
ครับผมฉีก ฉีกเขามานิดนึงนะ อ่า อีกห้าสิบหกวินะครับผม อีกห้าสิบหกวิเราต้องไปถึงบ้านนั้นแล้วนะ ทันอยู่ครับ ทันอยู่ ไม่ต้องซีเรียสนะ ถ้าใครไม่ทันไม่ต้องตัดไม้ตรงนั้นนะผมแบบรู้สึกไม่ทันแล้วไม่ต้องตัดเลยนะ วิ่งมาตรงนี้ครับผม ขึ้นมาตรงเขาตรงนี้นะ ข้างๆสะพานนะฮะ เลาะมาครับผม มันจะมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับผม ปีนขึ้นไปเลย โอเคครับผม เข้าไปในบ้านหลังนี้เลยนะครับผม แล้วก็ไปฟาร์ม แล้วก็ คืนแรกเราจะอยู่ที่ตรงนี้
You should be able to pick up a number of useful things in town.
นะฮะ คืนแรก
Make sure that you check out each and every corner.
โอเค ในกล่องในบ้านจะมีกล่องอยู่ ทั้งหมดสามกล่อง
You'll have to hang in there till we arrive.
นะครับผมอย่าลืมฟาร์มให้เบิดด้วย แล้วก็มีซอมบี้ด้วย โอเค ตรงนี้หนึ่งกล่อง โอเค มา จากนั้นเราก็อยู่ตรงนี้เลยครับ ยาวๆ ยันเช้า บอสตัวแรกยังไงเราต้องฆ่านะ เพื่อเพื่อเอาไปลูกซอง เพราะเราจะเล่นลูกซองนะครับผม เอ เค เราไม่เล่นนะ เพราะ ว่า
Getting dark. Have you found a place to hide?
เปลือง
How many arrows do you have?
โอเค พอ ถึงตอนกลางคืน สารปนเปื้อนมันจะเร็วขึ้นนะครับผม
Think you can make it through the night?
มันจะติดไวขึ้น เห็นไหม ถ้าอยู่ข้างนอกมันจะไวกว่านี้นะครับผม ให้อยู่ข้างในบ้านอย่างเดียวเท่านั้น แอนติบอดีสำคัญมากนะฮะ นี่เราสามารถคราฟแอนติบอดีได้ อ่า แอนติบอดีตรงไหน นี่นะ แต่ว่าต้องมีตัวเขียวๆ ได้จากไหน ได้จากซอมบี้นั่นเองนะครับ ยิงมันครับ อยู่ตรงนี้แหละ แคมป์อยู่ตรงนี้นะ
The island is full of trees,
ถ้าโชคดีมันก็จะ drop นะ แต่โชคร้ายมันก็ไม่ drop
good cover for zombies to hide. Don't just focus on the enemies you can see.
พยายามยิงให้โดนหัวนะ ถ้ายิงไม่โดนหัวมันจะต้องยิงสองนัด ซึ่งทำให้เราเสียเปรียบ โอเค เดี๋ยวสักสักเจ็ดสิบแล้วกันผมถึงจะกินยา จัวหัวแตกไปดี โอเค กินยากันความจริงถึงหกสิบ หกสิบ หกสิบกว่านี่ก็กินได้แล้วนะ หรือว่าหกสิบเฉยๆก็กินก็ได้นะ เพราะว่ายามันจะลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หมดยังอ่ะสำหรับใครที่ไม่มั่นใจลูกธนูให้ครับ ลูกธนูเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยนัดเลยก็ได้นะ แต่ของผมเอาแค่หกสิบนัดนะ เพราะว่าผมน่าจะน่าจะพอได้อยู่ เพราะว่าไม้เราต้องเอาไปคราฟลูกกระสุนด้วยนะครับผม ลูกกระสุนของปืน มา
Normal zombies can be easily taken care of with a bow or a knife.
ยิง เดี๋ยวจะมีตัว ใหญ่ มานะครับผม
There's no need to waste precious ammo on them.
นี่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 ได้ดอกเศษผ้า เศษผ้าเอามาทำผ้าพันแผลนะ ผ้าพันแผลเกมนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่ผมไม่รู้ดิ บางคนอาจจะเอาตัวไปแทงซอมบี้เยอะ ผมอยากได้ไอเนี้ย อยากได้สักสามอันนะ มันจะ drop ให้ไหม อีกหนึ่งนาทีครับ แคมป์อยู่ตรงนี้เลย ยาอาจจะเสียเยอะหน่อยยา โอเค เดี๋ยวผมหกสิบห้าแล้วกันจะกิน กินเลยแล้วกัน เดี๋ยวซอมบี้มา อ่ะ เห็นไหมครับผม มันจะหายไปแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะหายไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่หมดยัง ยัง เดี๋ยวตัวใหญ่จะมานะครับผม พอตัวใหญ่มาเราก็สู้ในบ้านนิดนึง ประมาณ ยี่สิบ วิ สู้ในบ้านประมาณ ยี่สิบ วิ หรือวิ่งจุกไปมาก็ได้นะ แล้วพอเช้าค่อยออกไปยิงตัวใหญ่ข้างนอก ลากมันออกมายิงข้างนอก
You can do this. It's almost sunrise.
โอเคครับมาแล้วครับผม ประมาณ ยี่สิบ วิ ผมพยายามให้ยิงให้ตัวเล็กให้หมดนะครับผม เพราะว่าไอ้ตัวเล็กนี่แหละ ที่ทำให้เราเล่นยากนะ โอเค ตัวใหญ่มาแล้ว ขอยิงหน่อย พยายามยิงหัวมันอะโอเค พยายาม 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 พยายามหลบด้วยนะครับผม ยิงหัว จุกไปครับ จุกไป โอเค เช้าแล้ว
Survive the first night, but don't get cocky.
เช้าแล้วออกมาข้างนอกเลยครับ
It's only going to get tougher from here. You got a bow and arrows, and I'd feel much better if you found a gun and some ammo.
โอเคยิง ยิง ยิงไปเลยครับผม ยิงหัวไม่โดนหัวก็ช่างนะ แต่ทางที่ดีถ้าโดนหัวบ่อยๆอ่ะ เราจะได้ทำเวลานะครับผม แต่ถ้ามันไม่โดนหัวก็มันจะเสียเวลานิดนึงอะ โอเคครับหลบ จูโอเค ไปเก็บลูกกระสุนไปของทำ ของทำปืนลูกซอง โอเคเราได้แล้วครับผม แล้วก็เราก็มาลงตรงนี้นะครับผม มาลงตรงนี้ตัดต้นไม้ตรงนี้ต้นหนึ่ง อันนี้ไม่เอาทำเวลานะครับผมเอาแค่พอผ่านนะฮะเผื่อใครที่ อยากเล่นแบบชิวๆนะในมือถือเพราะว่าซอมบี้ปืนมันจะยิงง่ายนะกินแอนติบอดีขวดหนึ่งนะฮะ อย่าลืมนะครับผมดูเกจข้างบนเรื่อยๆไม่งั้น กัมมันตภาพ รังสี
Let the sun go down while you are still angry.
โอเค ครับวิ่งลงมาจะเจอกองหินอยู่ตรงนี้หนึ่ง
While this disaster has been entirely man-made, it is also man who can ultimately save ourselves and others from it.
กล่องแล้วก็สองกล่องด้านในสอง ก้อนนะให้ขุด หินไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เราจะ ฟาร์มหินหินแล้วก็ไม้ กระโดดข้ามมาตรงนี้ครับ
Every single bullet can be the difference between life and death, so don't
แล้วก็ทุบหิน
waste them. Just hang in there. You'll be thankful you held back when daylight comes.
มีซอมบี้มานิดนึง ยิงมันเลยแล้วก็ปีนปีนรั้วตรงนี้มาตัดต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะหยุดตัดต้นไม้แล้วนะ พอเราหยุดตัดต้นไม้เราก็จะไปหาของฟาร์มกันนะครับผม ต้นไม้ต้นนี้จะตัดตัดนานหน่อยเพราะมันเป็นต้นใหญ่ โอเคครับเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเข้าบ้านฟาร์มของรัวๆรัวๆครับผม ผ้าพันแผล ดีที่มันไม่เห็นเรานี่ครับผมลูกกระสุนเริ่มได้มาแล้ว ฟาร์มก่อนเนาะฟาร์มก่อนให้เหลือสักนาทีหนึ่งเราค่อยมา craft ของ โอเคผมไปทางนี้แล้วกัน วิ่งทางนี้มันจะมีกล่องแอบๆอยู่นะเผื่อเผื่อเผื่อใครไม่รู้ อีไม่ตายเสียเวลา นี่มีกล่องตรงนี้กล่องนึง แอนติบอดีเนี่ยสำคัญสุดละ ยานี่ไม่เท่าไหร่นะ เก็บมาสักนิดนึงก็ยังดีไม่ต้องเก็บมาเยอะก็ได้เดี๋ยวผมจะเข้าไปในบ้านหลังนี้ต่อนะเพื่อไปหาของ วิ่งอ้อมสักเต็มที่เลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปไปปลด cutscene ลูกกระสุนผมได้มาน้อยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปปลด cutscene นิดนึงตรงนี้นะฮะเข้ามาตรงโบสถ์ใหญ่ๆนะครับ มันเขียวๆตรงนี้เข้ามาปลด
There are also sightseeing trams in the town of Dolan itself.
cutscene ก่อน
They say that back in the day, getting a hotel room here was as difficult as pinning a medal on a shadow.
เราจะเพิ่งเข้าไปนะเราค่อย มาปลด cutscene เฉยๆเพราะว่ามัน ตอนที่ฉุกเฉินเราจะลำบาก
Wait a minute.
โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปในบ้านหลังนี้นะ มีกล่องลังยาตรงนี้อย่าลืมเก็บ
Dolan Real Estate's office in town.
นะครับผมมีกล่องลูกกระสุน ตรงนี้อย่าลืมเก็บ
You know, there were all these rumors about the company.
ข้างในมีซอมบี้ระวังด้วยนะผมเก็บให้หมดครับเก็บให้หมดทุกอย่างทุกอย่างสำคัญมาก
Search the office and, something might just turn up.
โอเคเดี๋ยวเราครับ ครับลูกซอง
We've been watching the weather at Oric, and it looks like we won't be able to check out the city for a while yet.
ลูกกระสุน ลูกซองตอนนี้ได้ สี่สิบลูกนะฮะ น้อยมากเราต้องไป เพิ่มลูกกระสุนเพิ่มนะ
Make sure you stock up on what you need during the day.
นะ จริงมันก็ไม่ได้น้อยหรอกมันก็ยังพอได้อยู่ นะเดี๋ยวเราไปฟาร์มเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับผม จากบ้านต่างๆเราจะเล่นอยู่ในบ้านนี้นานพอสมควรนะฮะ นี่ครับผมลูกกระสุน ตามจริงลูกกระสุนเข้าไปตรงโบสถ์อ่ะมันจะเยอะมากเลย แต่ตรงนี้มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้มีลังยานะครับผมเก็บมา โอเค ตอนนี้หนึ่งนาทีแล้วนะ เรารีบเลยรีบเลยครับผม แล้วตอนนี้ผมก็หลงแล้วว่าผมฟาร์มหลังไหนไปแล้ว ช่วยด้วย อ่า ตรงนี้มีลูกกระสุน ตรงนี้มีลังยา โอเค เราจะอยู่ในหลังนี้ไหม น่าจะได้แล้วล่ะลูกกระสุนนะครับผม
Great. You survived the first night, but don't get cocky.
โอ เคครับผมเดี๋ยวเราจะ ผมจะแคมป์อยู่
It's only going to get tougher from here.
เดี๋ยวผม จะแคมป์อยู่ที่นี่ เลย
You got a bow and arrows, but I'd feel much better if you found a gun and some ammo.
ซอมบี้ ปล่อยมันตกๆไปก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ โอเค เอาลูกซองออกมาเลยก็ได้นะ เพราะลูกกระสุนเราเยอะแล้ว โอเค ลองมาอยู่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม นี่กระโดดขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะ ผมไม่รู้ว่ามัน คนอื่นเขาคิดยังไงนะ แต่ตรงนี้คือมันมองเห็นซอมบี้ได้ดีนะ ถ้าซอมบี้มาฝั่งนี้ ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ตรงกลาง ถ้าเราหันไปทางนี้ แล้วซอมบี้มาด้านหลัง เราไม่รู้ว่าซอมบี้เข้าด้านหลังนะฮะ เพราะงั้นแล้วให้ยืนอยู่ตรงนี้เพื่อความปลอดภัย อย่าลืมดูขีดด้านบนเรื่อยๆนะ ปนเปื้อนนะ ถ้าถ้าปนเปื้อนเราถึงขีดแดงเลือดเราจะลดนะ เราจะตายหาวนะ โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่น้อยนะ เก้าชิ้นเนี่ย ส่วนเบนดิตนี่ อ่ะ ใช้ๆไปเถอะ มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ ผมยัง
Nice. Stay together with the other survivors if you want to make it through.
อาจจะสำคัญสำหรับ คนที่แบบเล่น ในมือถือเนาะ เผื่อมันหลบหลบยาก
Unless, of course, you want to be dinner for the zombies.
โอเคซอมบี้มัน เกิดตรงนี้ ผมต้องลงมานะครับผม เพราะว่าซอมบี้มันเกิดอยู่ตรงใต้ตีนเราเลยนะ ยิงไปเลยครับ ลูกซอง แปดสิบ นัดนะ ชิวๆนะ โอเค ขึ้นมาครับ เดี๋ยวมันก็เกิดตรงนี้อีกนะฮะ กัมมันตภาพรังสี เจ็ดสิบ แล้ว ขอกินก่อน มันจะไม่เห็นเรานะ ถ้าอยู่ตรงนี้ มันเป็นบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ แต่ผมสายยิงไง คนอื่นเขาอาจจะไม่ยิง แต่ผมจะยิง เพราะมันสนุก คืนที่สองมันจะมีไอตัวเลื่อยมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ไอตัวเลื่อยมันจะ drop สิ่งที่เรียกว่าปืนนะฮะ ปืน เอ็ม เอ เค นะฮะ
Recuperate as quickly as you can between fights.
โอเค
The zombies won't give you much time to relax.
สี่สิบ แล้วนะห้าสิบ แล้วถึงหกสิบเราจะกินยานะฮะ ก็เกิดตรงนี้ไปสปอนตรงอื่นไม่ได้เนี่ย อีโกรธซอมบี้ก็เป็น เออกระสุนเยอะ หกสิบห้าละกินก่อนเพื่อความปลอดภัยนะเราจะได้เตรียมพร้อมตลอดเวลานะ พยายามอย่าคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินแบบนั้นไม่ดีนะ พอถึงหกสิบเอ็ด หกสิบสองเนี่ยกินเลยครับผมพยายามหาวิธีกินให้ได้ โอเคซอมบี้มาทางขวา ใช่ปะผมได้ยินเสียงทางขวา พยายามหมุนหน้าจอดูเรื่อยๆนะ หรือถ้าใครไม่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 นั้นก็ขึ้นตรงนี้ก็ได้ ขึ้นดูเนี่ยมันไม่ต้องหมุนเยอะนะมาอยู่อย่างนี้ อาจจะมีซอมบี้ตรงเท้าก็ยิงๆเอานะฮะ เลือดเราก็มีบัณฑิตเนาะ นี่เห็นไหมมันเกิดตรงเนี้ยแย่มากเลย มาผิดหลัง ไม่มีจริงๆเหรอไม่มีให้ครับจริงๆเหรอโอ้โห ไม่ดรอปเลย
What? Even stronger zombies?
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวเลื่อยมาแล้วใช่ไหมไม่ใช่ตัวเลื่อยนี่
Looks like there really is something about the Cardis threat.
ถ้าเป็นคืนที่สามปะเป็นตัวเลื่อย
But that's for another time. For now, just get down to the task at hand.
ใช่คืนสามตัวเลื่อยนะตอนนี้ไม่มีไม่มีนะใช่ไหม หรือว่ามีวะ <laughs> กูหลอนแล้วเนี่ย โอเคเรากินยากันนะครับผม มาเกิดอะไรตรงนี้พี่ ตูมมีดอกไหมโอ้ไม่มีเลย แย่
Good news. The storm is weakened, so we'll soon be able to send out the chopper for you.
พระอาทิตย์ ขึ้นแล้ วทีนี้เราก็ ทำอะไรต่อรู้ไหมครับ
However, there's just too much E M interference at the moment, so you'll have to keep going for one more night.
ฟาร์ม นี่ครับผมตัว ตัว ปืนนะ จะยิงมันก็ได้ไม่ยิงก็ได้ไม่ซีเรียส ถ้ายิงมันก็จะได้ของนะฮะซึ่ง ซึ่งผมไปยิงมันทำไมก็ไม่รู้เสียเวลาชิบหายเลยนะครับผมมาหา มาหาไอ มาหาไอ้กล่องไอ้นี้ดีกว่านะครับผม เนี่ยกล่องไอ้นี้ดีสุดแล้วนะฮะ ลูกกระสุนผมคิดว่าผมน่าจะพอแล้วนะผมไม่อยากจะเก็บละ โอเคคืนนี้เรายังอยู่ในเมืองอีกนะเราอยู่ในเมืองไปอีกยาวเลย ตรงนี้ผมเข้ามาฟาร์มยังน่าจะฟาร์มไปแล้วนะ คือตอนนี้ปัญหาเดียวเลยคือผมจำที่ที่ผมฟาร์มไม่ได้นะฮะ
Cardis Industries used to have their factory on the east side of the island.
โอเค เดี๋ยวคืนนี้เรา จะไปแคมป์ที่บ้าน
Make sure you are well prepped before you head there.
ตรงนี้ที่ผมมา ปะ
It's going to be way more dangerous out there.
เนี่ยครับผมตรงนี้มันจะมีลูกกระสุนเยอะมากแต่ว่าเราจะไม่ไปละ โอเคตรงนี้มีลังเสบียงยา ฟาร์มฟาร์มไปก่อนครับ ผมน่าจะฟาร์มไปเกือบหมดแล้วปะ ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวฟาร์มตรงนี้ เสร็จแล้วผม
The story goes that the people who lived on this island had a dispute with the real estate developer that came in to develop the island.
จะผมจะไป เข้าตรง ตรงจุด จุดนั้นนะฮะ ตรง จุดที่มันเป็น ทางลงที่มัน cutscene
And eventually they were paid off and moved out of Dolan.
เราจะไป แคมป์อยู่ตรงนั้นเป็นวันที่
This homestead may have been home to one of these original inhabitants.
สอง นะฮะ วันที่ สาม ปะ เดี๋ยวครับก่อนครับก่อนไหนๆก็ไหนๆแล้วเผื่อ ลูกกระสุนพอแล้วล่ะทีนี้ก็ไปอยู่ตรงนั้นเลย เบนดิตครับเลขสองนี่ครับเลขสองปะ go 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 ไปขึ้นเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าตรงตรงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยครับผม ตรงตึกที่เราจะเข้าตรงเนี้ยตึกเนี้ยจำตึกนี้ไว้นะฮะ ตึก cutscene นะฮะตึกนี้ เนี่ยทางลงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลงตอนนาทีที่ อ่า หนึ่งนาทีครึ่งนะครับหนึ่งนาทีครึ่งแล้วเราวิ่งไปเลยนะวิ่งลงหลุมไปเลย หนึ่งนาทีประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะฮะ อาจจะเป็นหนึ่งนาทีเลทๆนิดๆไม่ต้องครึ่งขนาดนั้นก็ได้นะ โอเคตรงนี้ฟาร์มครับผมฟาร์มฟาร์มฟาร์มช่วงเวลาแห่งการฟาร์มนะ
An underground passageway. I wonder where it leads. I don't have a good feeling about this. You'd better prep yourself before you go further. Look around the town to see if there are any items that you've missed.
ฟาร์ม ฟา ร์ม เก็บแอนติบอดีให้ได้เยอะที่สุด เอ่อท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมีเกิดปัญหาภายในจิตใจผมแล้วว่า มันเวลาไหนกันแน่นะผมจำเวลาไม่ได้นี่ครั้งที่สามที่ผมลงผมงงแล้วเนี่ย คือผมงงตรงที่มันเวลาไหนวะ ชิบหายแล้วผมจำเวลาไม่ได้ อ๋ออ๋ออ๋อก็คือหมดคืนนี้หมดคืนนี้ก่อนหมดคืนนี้ก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้ไปก่อน ลูกกระสุนก็พอแล้วล่ะลูกกระสุนนะมันพอแล้ว แต่ที่ไม่พอคือจะเป็นไอ้นี่นะครับ ไอ้เนี้ยสำคัญมากเลยผมอยากซื้อมาไว้สักสิบอัน อ้าวแล้วกูเปิดแผนที่ทำมะเขืออะไร เล่นในคอมไม่ค่อยชอบตรงนี้เท่าไหร่ โอเคครับผมคืนนี้เราจะแคมป์อยู่บนนี้นะ ชิปหายกูตก อ่ะไหนๆก็ไหนๆละเก็บให้หน่อย ไม่มีอะไรทำ <laughs> โอเคเราอยู่ตรงนี้นะครับผมคืนนี้ แล้วถึงเช้าเราต้องรีบไปนะ
You're a hell of a lot stronger than I imagined. Great job getting this far and keeping your chin up. I believe in you.
วันสุดท้าย ที่เคยนึกจำ ว่าเคยรักใคร เรื่องที่ผ่านมาลองมัวไหม ไม่มีสิ่งใด เอ๊ะเดี๋ยวนะผมรู้สึกแปลกๆว่ะ ผมเล่นถูกไหมเนี่ยผมเล่นถูกสไตล์ผมไหมเนี่ย
There's no time to relax yet. Don't drop your weapons until you get on the chopper.
อ๋อ ถูกอยู่โอเคโอเคโอเค
I don't want you dying on me at the last minute.
ก็คือตรงนี้นะ ครับดูเวลานะ ฮะ ให้มันเหลือนาทีที่หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งหนึ่งนาทีสามสิบอ่ะให้เรารีบรีบลงท่อแล้ววิ่งไปเลยนะฮะ เอ้ยตรงนี้ของดีมาเราคราฟทันอยู่นะเราคราฟทันอยู่ โอเคได้แอนติบอดีมาเพิ่มนะ อย่าสู้เพลินนะฮะ เดี๋ยวผมจะโดดลงไปเลยแล้วกันนะผมหนึ่งนาที เพราะว่ามันจะฮอมาพอดีนะเราจะไปขึ้นฮอ พยายาม reload ลูกกระสุนเรื่อยๆเพราะลูกกระสุนเรามีห้านัดนะครับหนึ่งนาทีครึ่งนะครับหนึ่งนาทีครึ่งแล้วเราไปเลยนะ
Looks like the pollution on the island has somehow made the zombies even more terrified.
ใส่ลูกกระสุนเลยนะครับจริงหนึ่งนัดใส่ลูกกระสุน
Where is this pollution coming from?
แอนติบอดีกินเรื่อยๆเพราะตอนกลางคืนมันเร็วแล้ว โอเค โอเคครับหนึ่งนาทีห้าสิบแล้วอีกอีกประมาณยี่สิบห้าวิ
Use open spaces to kite the zombies. All you have to do to win is survive.
จ้าจ้าจ้า โอเคครับผมช่วงนี้ช่วงตื่นเต้นนะครับผมตื่นเต้นกันหน่อยตื่นเต้นกันหน่อย เดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่างแล้ว โอเคครับผมไปด้านล่างเลยครับ ไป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  วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งปั่นยารังสี วิ่ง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 อย่างเดียวครับผม ตรงนี้วิ่งอย่างเดียวครับ วิ่งวิ่งกินยาครับวิ่งวิ่งกินยา วิ่ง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  วิ่ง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  ปั๊มยาครับตรงนี้ปั๊มยาอัดครับ อย่ายอมแพ้ครับปั๊มยาอัดครับ เราต้อง เราต้องไปให้ถึง
Hang in there.
เราต้องไปให้ถึง ชิบหายแล้ว เราไปให้ถึง เราไปให้ถึงท่อ โอ้ยชิบหายผมลืมดูรังสี ถึงไหมครับ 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 โอ้ มาครับผม มาครับผม มาตื่นเต้นกันหน่อย ตื่นเต้นกันหน่อยทุกคน
Plant. I didn't see that coming.
อีกสามสิบวิ สามสิบวิต้องจุดนัดพบ go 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 go
What was going on with medical in Auric Island?
ไกลอยู่นะ ไม่ต้องมาแนะนำ ผมจะใช้แอนติบอดี เออ แต่ยาผมก็จะหมดแล้ว ผมต้องกินยา ผมต้องกินยา โอเคครับผม ปั๊มยาครับ ปั๊มยาครับ ปั๊มยามัน ถ้าปั๊มยาคือมัน แอนติบอดีมันจะ cooldown นานมากนะฮะ ผมไม่โคตร ผมไม่โคตรไม่ชอบเลย ยี่สิบวิ ผมวิ่งมาเร็วเกินไปนะฮะ ชิบหายแล้วเอาปืนมาสู้นะครับผม ซอมบี้ หย่อนเชือกลงมา โอเค ปรบมือ ปรบมือ โอเค ผมแนะนำนะครับผมตอนวิ่งมา ให้ ให้วิ่งไปที่ อ่า หนึ่งนาทีสามสิบนะ ตอนผมมามัน มันเกินมาประมาณ หนึ่งนาทีสี่สิบ มันก็เลยแบบวิ่งมาถึงตรงนี้ช้า ก็เลยแบบมี นิดนึงนะ <laughs> โอเค ผมผ่านแล้วครับผม สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ บ๊ายบาย